ถ้วยไข่มังกร ของหวานหิมะ และเพนกวินปาร์ตี้ ค้นหาวิธีจัดปาร์ตี้ที่ร้อนแรงและเย็นฉ่ำในวิดีโอใหม่ของเรานี่เลย Good morning อ่า วันนี้แล้วสินะ แนนซี่ ตื่นได้แล้ว ตื่นตื่น วันนี้มันเป็นวันสำคัญนะ รู้ตัวปะ และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันเกิดพี่น้องสองสาวที่ร้อนแรงและเย็นฉ่ำปะปะไปกันเถอะ เราไปเตรียมตัวให้พร้อมกันดีกว่าเนาะ วันนี้เราทั้งคู่จะต้องดูน่ารักที่สุด แนนซี่กำลังทำผมด้วยลมที่เย็นเยือกจากมือของเธอเอง และมอลลี่ก็เลือกลิปสติกที่สุดจะร้อนแรง อ๋อ ฉันก็อยากจะได้ทรงผมดีๆเหมือนกันนี่ เดี๋ยวฉันจะลองม้วนผมด้วยนิ้วร้อนๆของฉันนี่แหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีใครบางคนโทรมาอวยพรวันเกิดของฉันแล้วล่ะ <laughs> อีอุ้ยกลิ่นไหม้อะไรน่ะ อ๋อผมของฉัน อุ้ยควันขโมงเลยแฮะ อ๋อ no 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 สัญญาณเตือนอัคคีภัย โอ้ยขอโทษทีนะ แนนซี่ พวกเขาขายการ์ดวันเกิดที่สวยที่สุดที่นี่ สวัสดีตอนบ่ายจ้า ว้าว เธอดูฮอตจัง ผมช่วยอะไรคุณได้บ้างครับ เราต้องการการ์ดค่ะ เราต้องการการ์ดที่ดีที่สุดสำหรับปาร์ตี้ของเราค่ะ งานนี้มันจะต้องฮอตแน่ ไม่ ไม่มีทาง ที่จริงเธอหมายถึงต้องเย็นฉ่ำต่างหากล่ะ จะต้องมีเปลวไฟและดวงอาทิตย์เป็นฉากหลัง และก็ต้องมีภูเขาน้ำแข็งรูปหมีขั้วโลกด้วย เฮ้เฮ้พวกพวก นายได้ยินสองสาวนั้นคุยกันมะ ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะแอบปิ๊งมอลลี่ซะแล้วละ อ่า นี่บัตรเชิญของคุณค่ะ มันพร้อมแล้ว สุดยอด คุณปล่อยมันได้ไหมคะ ว้าว มันมีสองด้านนี่ เป็นอย่างที่เราต้องการเป๊ะเลยเนาะ ฉันจะต้องได้เจอผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ยังดีนะที่ฉันสามารถปริ้นบัตรเชิญไปงานปาร์ตี้ของเธอได้ด้วยตัวเอง <laughs> ว่าแล้วฉันก็ต้องรีบแล้วล่ะ อุ๊ย มันมืดมากๆเซอร์ไพรส์สุขสันต์วันเกิด ของขวัญพวกนี้สำหรับพวกเธอจ้ะ ว้าว ช่างเป็นงานปาร์ตี้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฮัลโหล มอลลี่ ผมก็อยากจะแสดงความยินดีกับคุณด้วยเหมือนกัน เฮ้ มอลลี่ มอลลี่ไม่ได้สนอกสนใจลีโอเลยสักนิด แต่ว่าเธอสังเกตเห็นของขวัญชิ้นใหญ่โตมโหฬารนั่น ฉันละสงสัยจังว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในนะ ขอดูหน่อยได้ปะ มอลลี่ ไม่นะไม่ นั่นมันของขวัญของฉัน วางมันลงเดี๋ยวนี้ ไม่เอานะแนนซี่ เอาของขวัญมาให้ฉันนะ ไม่นะไม่นะ มอลลี่ อุ๊บเอ้ย ดูเหมือนว่าพวกเราทำของขวัญพังแล้วอะ ด้านหนึ่งถูกไฟไหม้และอีกด้านหนึ่งกลายเป็นน้ำแข็ง เราก็มีเครื่องดื่มเพื่อเพิ่มความสุขสันต์ในงานปาร์ตี้ของพวกเราเหมือนกัน เชอะแก้วนี้น่าเบื่อมากๆ ฉันก็จะทำให้มันดูดีขึ้นกว่านี้ แล้วก็เย็นฉ่ำกว่านี้ด้วย ตอนนี้มันกลายเป็นที่ใส่เครื่องดื่มที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วล่ะ ทากาวร้อนลงในแก้วพลาสติกที่ไม่มีด้ามจับ ทำให้เป็นรูปร่างแท่งน้ำแข็ง ทาด้วยสีอะคริลิกสีฟ้า ซับสีออกนิดนึงโดยการใช้ผ้า ทาสีไข่มุกด้วยแปรงที่ค่อนข้างจะแห้ง ว้าว แก้วน้ำแข็งนี้มีไว้สำหรับราชินีหิมะตัวจริงเสียงจริง ฮู้ฮู้ อะไรกัน แก้วน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอ แต่อันที่จริงแก้วของฉันมันก็ดูน่าเบื่อจริงๆแหละเนาะ เฮ้อ น่าเศร้าจริงๆ แต่ว่าลีโอพอจะเดาอะไรออกแล้วล่ะ โถโถ เจ้าหญิงของผม อัศวินผู้ภักดีของคุณมีแก้วเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วล่ะ ก็ไข่มังกรยังไงล่ะ <laughs> ห่อแก้วด้วยกระดาษฟอยล์ให้เป็นรูปไข่ ตัดชิ้นส่วนกระดาษโฟม ติดโฟมเข้ากับแก้วโดยเริ่มจากด้านบน ทาสีเขียวมุกโดยใช้แปรงที่ค่อนข้างแห้ง ว้าวว้าว แม่ช่างเป็นแก้วที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ นี่คือไข่มังกรที่หายาก ทำได้ดีมากจ้ะ อัศวินของข้า Yes เธอชอบมันเหรอครับ เราต้องการน้ำแข็งสำหรับปาร์ตี้ เดี๋ยวฉันจะหามันมาให้เอง อุ๊บอุ๊ย มันไม่เอาแล้วนะ น้ำแข็งมันละลายในมือของฉันทันทีเลยอะ มอลลี่ เกิดอะไรขึ้น ก็ทันทีที่ฉันสัมผัสกับน้ำแข็งมันก็ละลายทันทีเลยอะอ๋อ ฉันรู้ละว่าเธอต้องการอะไร ฉันมีผู้ช่วยตัวน้อยๆสำหรับเธอละ เพนกวินกันความร้อนยังไงล่ะจ๊ะ ตัดฉงวนกันความร้อนออกมาเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ติดกาวร้อนที่ชิ้นส่วนด้านล่างและชิ้นส่วนด้านข้าง จากนั้นก็ติดซิป เติมรายละเอียดต่างๆ จากนั้นก็ติดหูจับ ว้าวเพนกวินจะน่ารักอะไรอย่างนี้เขาช่วยแบกของเย็นๆของเราได้หมดเลยแนนซี่เธอช่วยทำน้ำแข็งหน่อยได้ไหมได้สิจ๊ะน้องสาวเพนกวินตัวน้อยๆจะช่วยเก็บทุกอย่างให้เย็นฉ่ำตลอด อ่าอ่าอ่าได้เวลาเล่นเกมแบบมันๆแล้วล่ะเรามาเล่นเกมทวิตเตอร์กันเถอะเนาะมอลลี่มือขวาสีเหลืองและมือซ้ายสีฟ้าได้เลยได้เลยอุ๊บอุ้ย ไม่นะดูเหมือนว่าฉันจะพยายามทรงตัวจริงจังไปหน่อยเราจะไม่เล่นเกมทวิตเตอร์กันอีกแล้วลาก่อยทวิตเตอร์ คุณจะต้องโยนบอลเข้าไปในแก้วของคู่แข่ง แต่ว่าแนนซี่จะล้ำเส้นเกินไปหน่อย ทุกๆแก้วถูกแช่แข็งหมดเลยและลูกบอลก็ตกลงไปในพานาคอนต้าของดีโอตีครีมสิบสี่ออน ผสมช็อกโกแลตละลายแล้วห้าเศษหนึ่งส่วนสองออนกับเจลาตินละลายหนึ่งออนเติมด้วยสีผสมอาหาร ผสมเข้ากับวิปครีม เติมลงไปในแก้ว ตกแต่งส่วนผสมที่แข็งแล้วในแก้วด้วยวิปครีม อ๋อยะแม่นมากขอบใจนะจ๊ะแนนซี่ครีมนี้อร่อยมากๆเลยอ่ะแต่ว่าผมไม่ได้อยากจะกินลูกบอลในขนมของผมนี่ อู้ขอโทษนะ อุ้ยเค้กวันเกิดมาแล้ว Happy birthday to you อุ้ยพวกเขาดันชนกันซะงั้นเค้กสองก้อนกลับกลายเป็นของหวานสุดแสนจะน่ารักผสมแป้งเจ็ดออนกับโกโก้หนึ่งเศษส่วนสี่ออนเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาวานิลลาซาวครีมหกเศษหนึ่งส่วนสี่ออนและน้ำตาลไอซิ่งไข่สองฟองและน้ำมันพืชเศษหนึ่งส่วนสี่ออน เติมด้วยสีผสมอาหาร เติมแป้งลงในแม่พิมพ์ซิลิโคน อบ ยี่สิบ นาทีความร้อนที่ สามร้อยห้าสิบ องศาใส่สีให้ไอซิ่งด้วยสีโทนอุ่นนำไอซิ่งไปใส่ในถุงบีบครีม ตกแต่งคัพเค้กด้วยไอซิ่ง โอ้ว้าวมันน่ารักจังและแนนซี่ก็มีลูกบอลหิมะที่เย็นฉ่ำตัดขอบเค้กสำเร็จรูปให้เป็นรูปธงของลูกบอล จากนั้นก็จุ่มลงในเกล็ด เอาไปชุบมะพร้าวขูดฝอย โอ้ว้าว นี่มันจะต้องเป็นเวทมนต์วันเกิดแน่ๆ คัพเค้กร้อนๆกับลูกบอลหิมะสุดแสนจะอร่อย เอาเอาเอาอุ้ยเกิดอะไรขึ้นกับแขกของพวกเราหรือ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะโดนเค้กกระเด็นกระดอนใส่เนาะ นี่มันไม่ใช่งานปาร์ตี้ แต่เป็นวิกฤตสภาพอากาศ ฉันไม่เอาด้วยแล้ว และเมื่อปาร์ตี้จบลง ก็ถึงเวลาทำความสะอาดสะอ้านแล้วล่ะ มอลลี่ครับ ให้ผมช่วยคุณนะครับ ขอบคุณนะคะ ลีโอ แหม คุณนี่น่ารักจัง ในที่สุดสาวฮอตก็มองเห็นผม นี่คือจุดจบของปาร์ตี้ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ คุณชอบปาร์ตี้ร้อนและเย็นฉ่ำของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า สาวคนไหนเอ่ยที่คุณชอบมากที่สุด มอลลี่สุดฮอต หรือว่าแนนซี่ผู้เย็นฉ่ำกันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับความร้อนและความเย็นจากช่อง Troom Troom